ค่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะ เรายังอยู่กับผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลนะคะ ฝ่ายกฎหมายตัวแทนจากข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรนะคะคุณวิชัยนะคะ ถือเป็นโอกาสดีเพราะว่านะคะหลายๆคนคุยกันธนาคารบอกคุยไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ต้องมาคุยกับตัวแทนของข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะคะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ มีสายมารอหลายสายเลยนะคะ
ครับ
ไปกันที่สายแรกของเบรกนี้กันเลยนะคะ
ครับ
คุณโต้งสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อ่าพอดีจะปรึกษาเรื่องเครดิตบูโรหน่อยอะครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
พอดีผมอ๋อพอดีผมจะซื้อรถมือสองอะครับราคาประมาณห้าแสน
ครับ
ครับอ่าดาวประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้ที่บริษัทผมมันมีโปรโมชั่นอยู่อะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ยังไงต่อคะ แล้วติดปัญหาตรงไหนคะ
ครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอ่ากู้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
คุณคุณ
ค่ะ
คุณโต้งนี่ทำ ทำอาชีพอะไรครับ โทษครับ
อ๋อพอดีผมเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอะครับที
ค่ะ
โอ ทีอะครับ
อืม
ค่ะมีเงินเดือนแน่นอนใช่ไหมคะ
อืม มีเงินเดือนใช่ไหมครับ
เอ่อเงินเดือนหมื่นแปดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้ารวมโอทีแล้วก็ประมาณสี่หมื่นครับ
อืมก็สูง
ค่ะอ๋อ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นจะซื้อรถในราคา ห้าแสน ใช่ไหมคะ เอ่อจะดาวน์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นคะ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คือมีโปรโมชั่นของ
ค่ะ
ของที่
เป็น ที่ที่
ที่ทำงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติจะดาวเยอะกว่านี้
ค่ะ ก็คือดาวน์น้อยหน่อย
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าผ่อนรายเดือนเท่าไหร่อะคะ
ก็ยังยังไม่ได้ดู
ไม่
ยังไม่คำนวณค่ะ
รายละเอียดนะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจตัวนี้
แล้ว
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเรื่องเครดิตบูโรหรือยังไงนะครับ
ก็
ถึงถึงกลัวว่าจะจะกู้ไม่ได้
พอดีผมผมเคยมีติดเครดิตบูโรบ้างครับแต่ล้างไปแล้วเมื่อสองปีก่อนนะครับ
ค่ะ คำคำว่าติดนี่หมายถึงว่าค้างชำระ
ก็มีบ้างนะครับแต่ผมปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นบัตรของอีออนนะครับ
คือ คือ คือเคยค้างชำระถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค้างไว้นานไหมคะ
อ๋อ
ก็ไม่นานนะครับแต่ผมเคลียร์ไปเรียบร้อยหมดแล้วครับเมื่อประมาณสองปีกว่าแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแต่กลัวว่าข้อมูลจะอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เหรอครับ ก็ก็คือเอ่อตอนนี้เนี่ยมีมีบัญชีเดียวใช่ไหมครับที่มีปัญหาหรือว่ามีบัญชีอื่นอยู่ด้วย
มีมีบัญชีเดียวครับผมกลัวว่าจะติดปัญหาตัวนี้หรือเปล่ากลัวจะกู้ไม่ผ่านนะครับ
แล้วปัจจุบันนี้ก็คือไม่ไม่มีผ่อนชำระอะไรแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือ
ครับ
เอ่อถ้าดูถ้าตามข้อมูลที่คุณโต้งแจ้งมาครับผมก็ก็ไม่น่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราปิดบัญชีไปแล้วประมาณสองปีถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีหนี้เสียที่เอ่อเอ่อไม่มีที่ภาระที่จะผ่อนอยู่
ครับ
นะครับเอ่อรายได้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ผมอันนี้ผมผมดูแล้วผมเข้าใจว่าไม่น่ามีไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า
อ๋อครับ
เอ่อคือบัญชีเนี่ยมันปิดมานานละนะครับเช่าซื้อเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าปัจจุบันเนี่ยความสามารถในการชำระหนี้ของคุณโต้งก็ผมว่าค่อนข้างสูงนะครับมีรายได้เอ่อรวมทั้ง
ค่ะ
โอ ที อะไรก็ค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ประเด็นที่ปิดบัญชีไปแล้วก็คงไม่น่ามีประเด็นอะไร อันนี้เคยตรวจสอบข้อมูลตัวเองหรือยังครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่เคยอะครับ
ค่ะอย่างนั้นเบื้องต้นไปตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรก่อนดีไหมคะ
อืม ก็ ก็ลอง อ่าลองลองไปดูข้อมูลตัวเองก่อนนะครับแต่ผมดูผมฟังลักษณะนี้คงรายงานเป็นปิดบัญชีไปแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ปิดไปแล้วตอนนี้มันจะเหลืออยู่ประวัติอยู่เท่าไหร่เพราะว่าเขาปิดมาตั้งสองปีเนี่ย
อืม
นะครับมันใกล้จะครบสามปีที่จะข้อมูลจะถูกลบออกไปนะครับ
ครับ
อันนี้อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพครับ
ก็ไปเอาบัตรประชาชนไปยื่นตรวจสอบได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับบริษัทที่เครดิตบูโรตั้งอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ถ้าสะดวกไปที่
ครับ
บี ที เอส ศาลาแดงก็ได้นะครับก็ดูประวัติถ้าสมมุติว่ามันรายงานเป็นปิดบัญชีก็ยื่นขอได้เลยครับผมว่าเข้าใจว่าคงไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะครับผม
ครับ อ๋อครับไปไปที่นี่ผมได้รับรายงานเลยใช่ไหมครับ
ได้รับเลยครับผมไปยื่นแล้วรอไม่ไม่ไม่ถึงสิบนาทีก็ได้รับแล้วครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปเช็คดูข้อมูลของตัวเองก่อนก็แล้วกันนะครับ
ครับครับผมครับ
ค่ะเบื้องต้นไปดูข้อมูลตัวเองจะได้สบายใจแต่ว่าถ้ายังไงต้องคิดจะซื้ออยู่แล้ว แล้วก็ดูคำนวณเรื่องรายได้แล้วรู้ตัวเราเองอยู่แล้วว่าเรามีกำลังจะจะผ่อนหรือเปล่านะคะ
ครับ อ่า ครับ
อ๋อ
คุณโต้งคะก็ลองยื่นได้เลยลองยื่น
ครับ ครับผม
ได้ครับ
กับ Leasing กับทางตัวแทนจำหน่ายรถได้เลยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คือคือของเช่าซื้อเนี่ยนอกเหนือจากว่าเงินดาวน์เนี่ยมันมีเรื่องหลักประกันที่เป็นผู้ค้ำประกันซึ่งผมว่าไม่ไม่น่ามีประเด็นอะไรเขาก็ต้องหาผู้ค้ำประกันไปอีกนะครับและยิ่งปิดบัญชีมาแล้วตั้งสองปีเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรถ้าไม่มีหนี้อื่นที่ที่ยังต้องผ่อนอะไรอยู่อีกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสายเลยนะคะ คุณนิสาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนิสามีอะไรจะสอบถามคุณพิชัยจากข้อมูลเครดิตแห่งชาติเครดิตบูโรคะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็พอดีว่ามีคำถามสงสัยนะคะคือว่าดิฉันน่ะใช้โทรศัพท์แบบที่ว่าเล่นอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้บริการเป็นแบบเอ่อเหมาจ่ายรายเดือนไปแต่ทีเนี้ยก็เอ่อมีความประสงค์ที่ว่าจะยกเลิกในการใช้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปแจ้งทางทางเครือข่ายที่ว่าเอ่อที่ใช้อินเทอร์เน็ตอะนะคะว่าแจ้งยกเลิก
ครับ
ค่ะ
ค่ะในที่นี้พอแจ้งยกเลิกไปแล้วเนี่ยเอ่อหลังจากนั้นเขาก็ยังส่งส่งบิลค่าเรียกเก็บอินเทอร์เน็ตกลับมาที่ดิฉันอีก
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วดิฉันเนี่ยก็กลัวว่าดิฉันน่ะจะต้องติดเครดิตบูโรด้วยนะคะ
อืม
อ๋ออันดับ
อ๋อประเด็น
ไม่
แรกทำความ
ครับ
ทราบว่าตรงนี้มี
เข้าใจก่อนเลย
ครับ
หรือเปล่าอะคะ
นะคะอ่าคุณวิชัยตอบเลยค่ะว่าเกี่ยวกับเครดิตบูโรไหมคะ
ครับครับ ก็เอ่อ คุณนิสาครับก็ชี้แจงอย่างนี้ครับว่าหนึ่งเนี่ยก็สบายใจได้ว่าเอ่อบริษัทข้อมูลเครดิตเนี่ยไม่ได้จัดเก็บเอ่อประวัติการชำระค่าบริการของโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าของระบบไหนหรือค่ายไหนนะครับเพียงแต่ว่าประเด็นคือเมื่อเรามีหนี้ค้างในส่วนของค่าบริการก็ก็ต้องไปชำระเขาเพียงแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันนี้มีการติดตามทวงถามมีมีเอ่ออ้างถึงเครดิตบูโรหรือเปล่าครับถึงไม่สบายใจ
อ่านายใบไม่ไม่ได้เอ่อไม่ได้แจ้งไว้อะนะคะแต่ว่าดิฉันกลัว
ไม่ไม่ได้
อืม
อืม
กลัวว่าจะต้องติดด้วย
ค่ะ ถ้าถ้ากลัวอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
สมมติไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยอันดับแรกเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะคะ
ครับ อ่าอันก็ต้องไปชำระค่าบริการเขานะครับแต่ว่า
ก็ต้องชำระเขา ค่ะ
ค่ะ
เออคือคือห่วงตรงที่ว่านึกว่ามีในตัวจดหมายหรือมีการติดตามทวงถามที่ไปอ้างว่าเออถ้าไม่จ่ายค่าบริการแล้วจะเอาชื่อเข้าสู่ระบบเครดิตบูโรถ้าไม่มีก็โอเคครับเพราะว่าถ้ามีก็แจ้งเรื่องมาทางเราเราก็จะได้ไปดำเนินการต่อเพราะกลัวว่า ในการติดตามนี่จะอ้างถึงเครดิตบูโรว่าถ้าไม่จ่ายในลักษณะนี้จะส่งชื่อเข้ามาเป็นแบ็คลิสต์อะไรลักษณะนี้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ยังไม่สบายใจก็แนะนำให้ไปตรวจสอบข้อมูลตัวเองครับผม
ค่ะ
นะครับว่าว่าข้อมูลค่าใช้จ่ายที่เราค้างชำระเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเครดิตบูโรนะครับ
ค่ะ อ๋อ
นะครับไป
เราไม่ทราบว่าสามารถตรวจสอบได้ที่ไหนบ้างอะคะ
เอ่ออันนี้กรุงเทพ
พอดีว่าดิฉันอยู่แถวสมุทรปราการนะคะ
อ๋อสมุทรปราการใช่ไหมครับถ้าสมุทรปราการไม่สะดวกเข้ามาในกรุงเทพก็ไปยื่นผ่าน
ค่ะ
ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารธนชาติหรือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับใช้บัตรประชาชนตัวจริงไปยื่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งรายงานข้อมูลเครดิตเนี่ยกลับไปให้ทางไปรษณีย์ภายในเจ็ดวัน นะครับเพื่อจะได้จะได้หายสงสัยว่ามีข้อมูลนี้จริงหรือเปล่าแต่ยืนยันได้เลยว่าไม่มีข้อมูลเอ่อเรื่องค่าบริการโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตในในเครดิตบูโรนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วแล้วถ้าเกิดฉันอยากได้ข้อมูลเลยอะคะ
เอ่อถ้าอยากได้ข้อมูลเลยก็อาจจะต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพอะครับผม
อ๋อ
เอ่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำนักงานใหญ่ตรงถนนพระรามเก้าครับหรือที่
ก็คือ ค่ะ
บี ที เอส ศาลาแดงถ้าสะดวกขึ้นรถไฟฟ้ามานะครับจะอยู่ด้านในของสถานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ สมุทรปราการใช่ไหมคะ บ้านคุณนิสา
ก็ต้องมาขึ้นรถไฟฟ้าที่แบริ่งก็ได้นะครับ
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะมาขึ้นตรงแบริ่งก็ได้นะคะแล้วไปที่ศาลาแดง
ครับผมแล้วมาที่ศาลาแดงก็รอรับได้เลยครับ
อ๋อ ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นคือดิฉันจะต้องติดต่อไปที่เอ่อหน่วยของโทรศัพท์ที่ดิฉันเคยใช้อยู่ใช่ไหมคะว่า
อ่า ครับ
ค่ะเจ้าของเครือข่ายค่ะ
ต้อง
ครับผม
ต้องทำยังไง
ใช่อันนั้นอันนั้นก็ต้องไปคุยกันว่าว่าว่าจะตกลงกันยังไงเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนั้นแต่ว่าก็ต้องไปชำระเขาถ้าเราเอ่อยังมีในส่วนที่ค้างค่าบริการเขาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่
อ๋อ
ค่ะ มีอะไรจะสอบถามเรื่องอื่นไหมคะ
อ๋อได้
เรื่องของการเงินเรื่องอื่น
อ๋อตอนนี้ยังนะคะ
โอ
ค่ะ
เดี๋ยว
เค
ค่ะขอบ
ขอไปจัดแจงเรื่องนี้ก่อน
ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะติดอยู่เรื่องเดียวนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับผมครับขอบ
ได้ค่ะ
นิสาค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ยืนยันว่าเรื่องของการชำระเงิน เรื่องของรายเดือนทางค่าโทรศัพท์
ครับ
เครือข่ายโทรศัพท์มันไม่
ครับ
ไม่ได้จัดเก็บข้อมูลนะคะ
ไม่ได้จัดเก็บครับ ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเราเป็นห่วงเรื่องนี้ว่า เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวว่าที่เอาเครดิตบูโรไปอ้างในเรื่องการติดตามหนี้ค่าทวงถามเอ้ยค่าโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปกันอีกสายหนึงเลยนะคะ คุณภาคภูมิอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมคืออย่างนี้ครับผมอ่า อ่าทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าผมก็มีรายได้เป็นอ่าเงินเดือนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทไม่รวมโอทีนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้ผม
ปัญหาคือ จะกู้
ไป อ่าใช่ครับคือจะประสบปัญหาตรงที่ว่าไปสมัครบัตรเครดิตแล้วเนี่ย
อืม
อ่าเป็นของกรุงศรีนะฮะคือไม่ผ่าน
ค่ะ
ครับ
นะครับอ่าไม่ทราบว่าตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหากับทางในเครดิตบูโรหรือเปล่าครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีหนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับไม่เคยเป็นหนี้มีแต่หนี้อย่างเดียวคือกยศนะครับ
อืม อ๋อกยศแล้วเอ่อทางกรุงศรีเขาแจ้งว่ายังไงครับ
ไม่ผ่านครับเพราะเพราะเอ่อเขาจะส่งเป็น
ไม่ไม่ผ่าน
เอส เอ็ม เอส นะครับไม่ไม่ผ่านเพราะเอ่อไม่ผ่านเกณฑ์ของ
ของ
ธนาคาร
ธนาคารค่ะ
ธนาคาร ก็เอ่ออย่างนี้นะครับคุณภาคภูมิก็คือถ้าลักษณะนี้เข้าใจว่าเอ่อคงเป็นเพราะหลักเกณฑ์ภายในของทางกรุงศรีเองนะครับทีนี้
ครับ อ๋อครับ
ก็ก็คงต้องสอบถามเขาอะครับว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าก็ชัดเจนว่าไม่ได้ไม่ได้อ้างถึงในเกี่ยวกับเครดิตบูโรนะครับในอาจจะมีติดขัดในเรื่องส่วนด้านอื่นอันนี้คงต้องสอบถามทางเครดิตบูโรเอ้ยเอ่อโทษครับต้องสอบถามทางทางทางกรุงศรีเองนะครับว่าว่าเป็นเพราะอะไรส่วนหนี้เอ่อคือคือทุกวันนี้ยังไม่มีหนี้สินเชื่อกับสถาบันการเงินอะไรเลยใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ ไม่เคยเลยครับนะฮะ
มีหนี้กับกยศใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีกยศอย่างเดียวครับผม
แล้วผ่อนชำระจบหรือยังครับ
ก็ยังยังอยู่อะครับแต่ว่าผมก็ชำระเป็นรายปีนะฮะแต่ว่านี่ก็อาจจะเหลือเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นอ่าเกือบแสนนะครับผม
ครับ
ค่ะแต่ว่านี่กยศเองก็ไม่ได้จัดเก็บเหมือนกัน
อืม ไม่ไม่ไม่ได้จัดเก็บครับเขาเขาก็ไม่เห็น
ค่ะอันนี้อันต้องตัดทิ้งไปก่อน อันนี้ถ้าพูดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาของธนาคารที่เอาข้อมูลมาจากเครดิตบูโรอันนี้กยศ
อ่าใช่ ครับ กยศไม่เกี่ยว
พักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในในส่วนนี้นะคะแต่ว่า
ใช่ครับผม
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าต้องถามเรื่องของตัวเงินเดือนขออนุญาตถามนะคะ
อืมเงินเดือน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถูกต้องไหมคะ
เงินเดือน
อ๋อหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับผมอืม
เอาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทขออภัยนะคะ แล้วก็ไปทำบัตรเครดิตธนาคารบอกไม่ผ่านหลักเกณฑ์
ครับ
อันนี้
ครับ
อาจจะอายุงานหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
คือผมไม่แน่ใจคือฐานเงินเดือนเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะขอได้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะดูหลายอย่างประกอบกันทั้งอายุงานประวัติการออมนะครับ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าอันนี้ก็อยู่ที่หลักเกณฑ์แต่ละแห่งนะครับว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณายังไงแต่ถ้าสงสัยอยากจะตรวจเพราะว่าอยากจะตรวจข้อมูลตัวเองอยากจะดูว่าเครดิตบูโรเป็นยังไงซึ่งของทางคุณภาคภูมิเนี่ยไม่มีข้อมูลแน่ๆเพราะว่ายังไม่เคยเป็นหนี้อะไรถูกไหมฮะ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าผมอยากจะตรวจอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับพอดีผมอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ได้ ได้ได้ครับก็เอ่อไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับสำนักงานใหญ่หรือ
ครับ
บี ที เอส ศาลาแดงผมลืมบอกไปอีกแห่งหนึ่งว่าเราเพิ่งเปิดให้บริการที่เอ่ออาคารก๊าซเฮาส์ตรงสุขุมวิทยี่สิบห้า ซอยสุขุมวิทยี่สิบห้าชั้น
อ๋อ ครับครับ
ชั้นใต้ดินนะครับอันนี้เพิ่งเปิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอันนี้ก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นแล้วก็รอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ได้รับเลยจะได้เ
ค่ะ
อ๋อ
อ่อจะได้เห็นว่าข้อมูลของตัวเองเป็นยังไงซึ่งของคุณภาคภูมิผมเข้าใจว่าก็ไม่มีข้อมูลเพราะว่ายังไม่เคยเป็นหนี้ในระบบกับสถาบันการเงินเป็นเฉพาะกยศซึ่งกยศก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเรานะครับก็ไม่มีข้อมูลกยศในในในฐานข้อมูลเราเพียงแต่ว่าเมื่อเป็นหนี้กยศเราก็ต้องชำระคืนนะครับเราเป็นหนี้เราก็
ค่ะ
อ๋อ
ต้องชำระคืนเพื่อรุ่นน้องเขาก็จะได้มีเงินไปใช้ในในรุ่นถัดไปนะครับผม
อ่า ครับแล้วตรงนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าผมเจอข้อมูลที่อ่ะไม่ใช่เป็นสินเชื่อของผมหรือว่าอาจมีเอาชื่อผมไปแอบอ้างอย่างนี้มันสามารถแก้ได้ไหมครับ
อ๋อ อื ม ก็ได้ครับผมถ้าเกิดตรวจสอบแล้วพบข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ใช่ของตัวเองนะครับก็สามารถยื่นกับทางเจ้าที่ของเครดิตบูโรได้เลย
ครับ
นะครับ
อ๋อครับผม
ถ้าไปตรวจสอบปุ๊บ เอ่อขอคำปรึกษาเขาได้เลยครับว่าข้อมูลอันไหนที่ตรงหรือไม่ตรงยังไงนะครับเผื่ออาจจะถูกกรณีปลอมเอกสารเข้ามาสมัครสินเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองไปตรวจสอบดูก่อน
อ๋อ
ค่ะเบื้องต้น
นะครับ
ครับ
ถ้าไม่สบายใจตรวจสอบข้อมูลของตัวเองก่อนนะคะกับเครดิตบูโรนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะคุณภาคภูมิคะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจะไปรีบตรวจสอบครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้เรื่องข้อกังวล
อืมครับ
สำหรับการไปขอสินเชื่อใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มีต่างเหตุผลกันไปจริงๆอย่างที่ย้ำกันอีกครั้งว่าปัจจัยที่จะทำให้ผ่านสินเชื่อหรือไม่บางคนบอกว่าก็ไม่ต้องกู้สิง่ายดีนะคะ
ใช่ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ก็ไม่ต้องมีหนี้ด้วยแต่ว่าบางทีก็จำเป็นค่ะดังนั้นก็ต้องหนึ่งคือ
ใช่ครับ
เอ่อเรื่องของเราประเมินตัวเองก่อน
ใช่ครับเราต้องประเมินตัวเองเราต้องเอ่อมีวัตถุประสงค์ที่เราจะเอ่อเอาเงินไปใช้อะไรนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีความจำเป็นก็อาจจะยังยังไม่ต้องไม่ต้องกู้พวกเอ่อเพราะว่าอย่างอายุเอ่ออย่างดูเงินเดือนเนี่ยก็อาจจะเพิ่งเพิ่ง
นะคะ
มันเพิ่งผ่านเกณฑ์ที่ขั้นต่ำในการสมัครบัตรเครดิตอะไรลักษณะนี้เนี่ย ประวัติการออมเราอาจจะไม่ไม่ไม่มีแสดงให้เขาหรือยังไงเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์หลายอย่างที่แบงก์เขาพิจารณา นะครับก็คงต้องไปต้องไปสอบถามเขาว่าจะยังไง นะครับอย่างกรณีของคุณภาคภูมินะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะคะกำลังการส่งภาระ
ครับผม
อาจจะต้องวางแผนก่อนที่จะมีการยื่นกู้
ครับ
ขอสินเชื่อนะคะเพราะว่าบางอย่างก็เข้าใจว่าจำเป็นอย่างเช่นเรื่องของรถของของบ้านของรถในอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
รถก็ยังพอ อยู่รองๆนะแต่ก็ตอนนี้ก็ต้องต้องมีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมก็เป็นความจำเป็น
ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะ